สวัสดีจ้าพ้อกันอีกแล้วกับแม่ย่าพาแซ่บแซ่บอยู่ไสแซ่บอยู่ร้านสามพี่น้องบางแสน2อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นคือเก่าจ้า มื้อนี้แม่ย่าสิมารีวิวร้านสามพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ รีวิวร้านสามพี่น้องให้เบิ่งจักหน่อยซะก่อน นี่คือบรรยากาศโดยรวม ของร้านสามพี่น้องจ้า อุ้ยย้อนแสงพี่น้อง นี่คือบรรยากาศโดยรวมก็คือ นี่เป็นถนนเลียบหาดเด้อพี่น้องเด้อ ถนนเลียบหาด ยังบ่ทันมีลูกค้าดอกช่วงนี้ ยังเช้าอยู่ จ้า นี่คือหน้าร้านสามพี่น้อง นี่คือทางเข้าลานจอดรถนะจ๊ะ มาฮอดก็สิเป็นแบบนี้ จ้า จอดรถสองฝั่งพี่น้อง เข้ามาเลยในลานจอดรถ เข้ามาในลานจอดรถนี่ล่ะ สิมีพนักงานยืนโบกเด้พี่น้อง ห่าลางมื้อข่อยกะโบกห่าลางมื้อลูกข่อยกะโบกไผว่างไผกะโบก สิเป็นแบบนี้ จ้ะจอดรถแล้ว หลังจากที่เฮาจอดรถแล้ว เฮาก็ย่างเข้าไปในแพ ทางเข้าก็สิเป็นแบบนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสามพี่น้องยินดีต้อนรับแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ทางเข้าก็สิเป็น อันนี้เป็นสวน สวนลูกชายหลาเฮ็ด เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ทางเขาสวยงามพี่น้อง นี่มีชิงช้า รังนกให้ถ่ายรูปก่อนสิเข้า ออกมาแล้วจังถ่ายหรือถ่ายก่อนสิเข้าไปก็ได้ บ่ว่ากันแล้วแต่สะดวก นี่พี่น้องสามพี่น้องยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปเรื่อยๆสามพี่น้อง จ้า บรรยากาศก็สิเป็นแบบนี้ ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้ค่ะ บัดนี้เข้ามาก็สิมี แพเปียกให้เล่นน้ำ นี่แพเปียกก็สิมีข้อความ นี่เด้อพี่น้อง มีข้อความ ขอความร่วมมือกับนักท่องเที่ยว ถ้าสิลงเล่นน้ำอิหยังก็ขอให้ เล่นกิจกรรมทางน้ำก็ขอให้ใส่เสื้อชูชีพ ดูแลชีวิตและทรัพย์สินให้ปลอดภัย เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ในแพก็สิเป็นแบบนี้ ค่ะ มีสี่แพมีสี่ลำ มีที่นั่ง มีโต๊ะนั่ง รวมทั้งหมด50กว่าโต๊ะนำกัน จ้ะ สะอาดสะอ้าน ค่ะ สะอาดสะอ้านทางย่างกะแข็งแรงมั่นคง บ่ผุบ่พัง จ้า มาทางหน้ากะสิมีแพเปียกให้เล่นน้ำแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ของร้านสามพี่น้องจ้า <coughs> อันนี้ก็สิเป็นชิงช้าพี่น้อง นี่ ชิงช้ารังนกให้ถ่ายรูป เอาวิว เอาบรรยากาศ ของเขื่อนอุบลรัตน์เต็มๆเลยพี่น้อง ฝั่งพุ้นก็สิเป็นอีกฟากหนึ่ง มองสุดลูกหูลูกตา สุดลูกหูลูกตาพี่น้อง ปานทะเล จ้า สวยงาม บรรยากาศดี อาหารอร่อย ต้องร้านสามพี่น้องบางแสน2 อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะจ๊ะ มาร้านสามพี่น้องแซ่บทุกอย่าง เด้อพี่น้องเด้อ มีอาหารหลากหลายไว้คอยบริการ ที่นั่งก็มี 50กว่าที่นั่ง บ่มีเต็ม บ่มีอั่งพี่น้อง มาโลด จ้า ขอรีวิวร้านสามพี่น้องจักหน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ขอต้อนรับพี่น้อง น้ำใสสวย มีปลาลอย ค่ะ อันนี้มองจากในแพขึ้นไปเทิงลานจอดรถ ค่ะ ก็สิเป็นแบบนี้ จ้า เป็นแบบนี้ค่ะ โดยรวม มีแพล่อง มีแพนิ่ง สวยงามพี่น้อง จ้า ถ้าจั่งใดแล้วกะ เชิญแวะมาเด้อ ร้านสามพี่น้องบางแสน2 อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ